สบายดีพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อมื้อนี้เฮาอยู่หน้าไอรอนเนาะพี่น้อง มาดินน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นมาไถนาปลูกหญ้าเพิ่น บรรยากาศแบบ เงียบดีพี่น้อง ม่วนก็อยู่บ้านเองเนาะมื้อนี้บ่าวสกลเป็นเชฟคือเก่าเนาะพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีเอฟซีเด้อ
เฮาบ่ได้ให้เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็ลกคนน่ะก็แบ่งหน้าที่กันเนาะ
แม่นดอก
เอา <laughs> คอยลกเด้บางอย่างเลย
แม่นดอก เด้อก็บ่เห็นเนาะ
น้ำเพิ่นเฮ็ดคักเนาะน้ำบาดาลเพิ่นนี่
เปิดทีมเข้าทีสมุกขนาดนั้น
อืมเพิ่นใส่โซลาร์เซลล์ มื้อนี้เฮาเฮ็ดเมนูหยังบ่าวสกล
ตุนเบิดโตแล้วแหละ
ตุนบัดโต โอ้คักเลย
คักดีละ
เอาไปเฮ็ดกินแซ่บก็กะ
นั่นแหละ
มีเชฟส่วนตัวไรพี่น้อง บ่ได้จ้างอีกคือว่าเฮากินนำกัน คือแบบคนอื่นเนี่ยต้องได้จ้างมาเฮ็ดได้เนาะ
มันบ่จ้างมาแจ้งแล้วเวลาเฮา
อืม กินนำกันกินนำกันลาวเฮาบ่ได้จ้างพี่น้องเกินมากินนำกันคือว่าเฮ็ดซอยกัน
ยังกินน้ำกันนักแข่งกัน
อันนี้คนปลาซิวเห็นแต่หัวเห็นบ่เต็มอยู่ฮะ เอาบ่ได้เวิร์ดได้มื้อนะ
ใช้หัวยังไข่อยู่ใช้เป็นว่ายังไข่
เดี๋ยวจะไปเอา คักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บรรยากาศอยู่ทงไห้ทงหน้าเนาะ ผู้ยิงไข่ก็มีโอนี่ไอ้ดอน มีทุกอย่างพี่น้อง หน้าเบาร้อนนี่ หน้าเบาร้อนบ่เป็นว่าหน้าเบาร้อน หน้าเบาสุก เบาสุกกูเบิ่งขึ้นจากว่าหน้ากูจะว่าแด้ <laughs> ให้ปลูกนี่
เจ้าของเก่าครับ
โอ้เกิดเซยเฮ้ย ทุกคนเบิด นี่พี่น้อง โอ้หลายให้ปลาดิ บรรยากาศ โอ้นอนกินง่ามดีเนาะ <laughs> สุดยอด
เป็ดเขาก็เอามาขาขายกินเนาะ
ไอ้ก้นซื้อมั้ง เป็นเป็ดอะนุกกระย่าง
ลูกกระย่างน้อย
<laughs> นุกกระย่างหน่อย <laughs> ดูถูกเป็ดบาวรอดอีดีเนาะ
แต่พอได้กินอยู่หรอกแล้วเป็นพี่น้อง
โอ้ขาเคยน้ำเนี่ย
เพชรลายเพื่อนน่ะ
ไปอยากมาแว่เพื่อกบาตอนหับเสมอ
ตอนห้ามเสมอไปมาดินน้ำเด้อพี่น้องเด้อมาดินเด้อ
เป็ด เป็ดกันใหญ่ได้เดียวนี่เป็ดเพิ่นเริ่มใหญ่เบิดอ่ะ
ใหญ่ไว้แหละเพชรฮะ
ถ้าเลี้ยงไว้เพื่อ เอฟ ซี มามาแว่
เลี้ยงเพื่ออ้ายเอ้ยน้องมาดินมายามนี่แหละฮักแพงกัน
มาได้มาได้
ตอนห้ามเสมอวันนั้นไหนฮะ
ใช้ผ้า ซาโอ้มีซาอีกบ่นี่ โอ้ขากเลยให้เบาร้อนนี่ แบบเอาจะสิปาดได้นี่บ่ โอ้ตุนมันโตเนาะ โอ้ขากคือเป็นเห็ด มีน้ำแบบ อันนี้อีกเนาะ น้ำแบบบ่จำกัดเปิดเบิดมือเบิดคืน
เบิดแสงเบิดน้ำ
เบิดแสงเบิดน้ำ <laughs> เนาะเบิดแสงเบิดน้ำ
ไป ล้างไว้ใช่ในมือฮะ
เออธรรมดา
เดี๋ยวก็
นี่พี่น้องเพิ่นสิปลูกหญ้าเนาะ ถ้าพี่ต่อ ถ้าหญ้านั้นพี่ต่อมา โอ้ ขาดหน้าไทยหน้าแบบบ่เปลี่ยนคิงนี่เนาะ คักก็ดีว่ะ เออ ปีสองพันสี่แล้วเนาะ <laughs> พัฒนาไป คักก็ดีได้พี่น้องเอ้ย แบบ มีหมู่มีกองมาดินถือว่าเฮามันอยู่หน้ากับถือว่ามานํกันกับถือว่าม่วนบ่เงียบบ่เหงา คักแล้วเนาะ บรรยากาศก็คักเลยพี่น้อง จะหน่อยเพิ่นสิปล่อยปลานี่พอเอกก็สิได้มาตูดปลาเพิ่นแล้วบัดนี้
แม่นแหละ ไอ้ก็ถึงว่าขอสิเลี้ยงปลา ให้มันใหญ่ๆเนาะนี่นี่ให้มันหนาอยู่กันซะให้หมู่ให้กองอยากมาเล่นน้ำเนาะ
แม่นบ่ขายดีเป็ดตัวหนึง
สบายดีพี่น้อง
ขายดี
โอ้เอาเบียร์มาอีก
อะไรเบียร์
ฝากให้ตัวหนึ่งเด้อ
ปลาอีก
ผักปลา หาว่ากินเป็นเดือนบูบอสบูเบิร์ดจักเถื่อ
เอามันมีดู ปลูกหญ้าเนาะแล้วก็เลี้ยงปลาปลูกหญ้าเลี้ยงงัวอะไรก็เลี้ยงปลาแล้วเมื่อเท่านี้แหละเฮา
ปลา
พออยู่เฮือนเนาะก็มีเป็ดมีไก่เนาะ สบายพี่น้องเลย
คากได้เป็นบาลอนเฮ็ดหยังกับต้องลงมือทำโลดบ่ต้องคิดแบบ
มันต้องคิดยังไง
เออในเฮ็ดหยังกับลงมือทำเฮ็ดโลด บ่ว่าบ่ถึงขั้นว่ามีเงินมีคำ
มีบ่ได้หรอก
อืมมีก็มีพอได้ใช้กันเฮ็ดโลดเนาะ หาเอามื้อหน้า
โซลาร์เซลล์กับสิบสิบกว่าดาน
เขาคอมเมนต์อยู่ดอก ซื้อโซลาร์เซลล์ว่าสิบกว่าดามาจูบปลาซิวกินนี่บ่เขาว่า <laughs> ซื้อมากเฮ็ดมันคุ้ม เคียงเอาตังค์หั่นนี่ บ่ได้ขอเอาตังค์มา นี่เด้ ข่อยด่างคักบ่คักนี่ เอา เอาเนี่ย
เอามาสะกดคนละงวน
<laughs> บ่ได้เมาเลยพี่น้องอันนี้ซื่อๆ
เอาคอยซื้อซ่องคอยเด้
ว่าสกุลขึ้นมักมวน
เออนั่นเด้
อู้
เอียงธรรมศาสตร์เลยนี่ คากแล้วไอ้คนเขาเห็นเนาะ
อืมไป
สุดยอดนะว่าแต่
โอ้มื้ออื่นก็กินไหมเนาะมื้อนี้ก็กินอีก
ไปเอียงก็กินแซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บว่าสกุลเฮ็ด
ก็ มาแวะอยู่นะ
เนาะ
ถ้าได้เป็น ผัวไปนี่โอ้เมียนอนกินอย่างเดียวมันบ่
แม่
จะหน่อยมันก็
<laughs>
ยัดใส่ยัดใส่นี่วิธีนี่นี่
โอ้โอ้เห็นมันหอม
อืม
ใส่หูสินค้าเอออ่าเทียมเฮา
เที่ยมในทรายนี่แหละ
เทียมอยู่พุ คั่วแบบบ่ครบบ่พร้อมพี่น้องถือว่าเบิดเด้อ โดยย่างไปได้เถื่อ
บ่ได้นะ วืด
เทปาดเอาทางในมัน
ไปบ้านก็
ต่างน้ำผักเทียมมันเปื่อน เอา
เออตัวม่วนเลยนะ
โอ้แบบบ่มีโคกบ่เฮ็ดโคกก็ได้แบบมันก็หอมอยู่แล้วล่ะ อยู่ไห้อยู่นะกินจะได้กระแสบคือเก่าแหละ โหอยากสิปอดมันเครื่องในเฮาเอาใส่ได้หรอบ่
ไม่
โอ้ จะเช็ดสูตรแบบใดตุนมันโต
สูตรคอยเองนี่นะ
โอ้ แล้วถูกตากินแบบแซ่บๆเด้อ
อืม สูตรคอย
สูตรมั่วซั่ว <laughs> มีหยังใส่เบิดหักแซ่บเบิด
มากินกันเลย
ไอ้ดอนเนาะบ่บ่กิน บ่กินแต่ว่าไอ้ดอน
ผักไว้
เฮ็ดจะได้บ่นี่
เออนะถ้าเบิ่งก่อนนะ
เอาเลย โอ้ตับไตใส่พุงอยู่พี่ <laughs> โอ้ยเฮ็ดเดี๋ยวสิสาดน้องๆเออ
ใช้ไฟล้างหน่อย ไปไปล้างไฟก่อน
โอเคโอเค
นี่ก่อนไปล้างไฟฮะเบิก เอาเอาน้ำกินไหมนะ เอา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 มัน
อีหยัง เอาเฮ็ดได้ซั่นน่ะ มองลังไพ่เฮาก็แบบ รวดเร็วทันใจพี่น้องเอ้ย
รุ่นเก่า
รุ่นเก่า รุ่นเก่ารุ่นเก่า บ่ได้ลังนี่มันเป็นตอใหม่เนาะ <laughs> ทิ่มพื้นน้องกระดูกบาปโลดนี่
แต่จริงถ้าเอาน้ำมันพืชใส่ก็ได้น้ำมันพืชเพราะว่าน้ำมันพืชบ่มีอยู่ให้อยู่หน้าแก่ใครเอาน้ำเปล่าเอา
อืม ข่อยเสื้อจะอยู่เฮ็ดคักอยู่เอ้า
นี่เขาสิขัวขัวเขายังเขายังไข่เลยก็พักเที่ยงหรอค่ะ
เขาว่า บ่าวสกุลพูดให้ชัดให้ให้ฟังรู้เรื่องหน่อยเขาว่าจะไม่ติดตามเลยนะเขาว่า
มันบอก
อืมเขาบอกนี่คอมคอย
มันเป็นสไตล์ของข่อยเลยบ่เนี่ยนี่
อืมเขาบอก
เนาะบาลอน
เบาแบบดิ้นฟันแบบแบบคนเมาเขาว่า
มันเป็นสไตล์เลย โอ้
เออ
เขาสิตุนเอาเป็ดนี่
อืมแต่ห้ามบ่ได้ใส่น้ำมันเนาะ
บอกเขามีน้ำมันเองครับหากเขาก็มันมีเออแต่
ใช่ยังฮะ
เอาเป็ดเอาเป็ด
อิหยังซอสซอสอิหยังนะซอสลำ
ซอส อืมซอสดำ
โอ้
อยู่หน้าอยู่หน้า
เดี๋ยวนะ
อ่าทุโอ้โอ้นี่เนาะต้นเป็นสีงามๆเหรอเนาะ
เอ้ย
ซีอิ๊วลำเขิน
ไก่ย่ามย่อนคนคนงามย่อนแต่งเข้ามา เพราะใส่โอแมนเป็นคนละเรื่อง
<laughs>
เดี๋ยวหมอพูด
เฮ้ยคนอ่ะ
ใส่เครื่องในลงไป
อยู่หน้าอยู่หน้ามาเลย
ไปสตอรี่เฮากับมิสตอรี่
เขาสิตุ้นนั้นจนไปเปื่อยโลดเอาน้ำมาใส่อันนี้
โอ
เต็มหม้อเล้ย
โอ้จากสูตรอ่ะ
เดี๋ยวจะเขาเขาสิปรุงน้ำลัง
เอาเป็ด
อืม
เอาน้ำใส่มันใหญ่ท่านมีน้ำมันในหอมเลย
อยู่หน้าอยู่หน้ามาเลย
แม่นบ่ มันไปเกี่ยวกันได้กับน้ำมัน
เอามันมันมันถือข่าถือผักเทียมมันก็หอมแต่น้ำมัน
แบบ โอ้ โอ้มันใหม่นี่เบิดอ่ะมันใหม่ยางนี่
ทางมันเป็นหมอเฮาดอก
เออ <laughs> หมอวาวดอน
เดี๋ยวไปเอาน้ำมาตื่มอีกเฮาก็สิปรุงให้มัน
ได้หนาวในถอดเป่งเลย
คุณได้น่ะ
อยู่หน้า
อืม
เดี๋ยวไปเอาน้ำมา
อยู่หน้า
ไป ปาดพี่น้องเลย
เอาเครื่องเอาไปนวดไปไว้
โอ้ เต็มวอเลย
อ่ะ ปาดทั่ว เห็นแบบเปื่อยๆเนาะ
อืมแบบ
ละลายในปาก
อืม ละลายในดิน
<laughs>
แล้วจะปรุงมานี่ปรุงใบฮะกับผ้าหมอบ่ได้มาบ่
บ่ ดิ
ใส่น้ำปลา น้ำตาลได้บ่
เอามาแล้ว
ใส่เป็นนัว
เผาที่ระบาดอน ใส่ได้เสียบได้
เฮ้ยว่าบ่อยากของปานใด
<laughs> บ่าวสกลพูดเหมือนคนเมาฟังไม่รู้เรื่องเลยเป็นสไตล์ของเพิ่นเนาะพี่น้อง
จะตาย
ไฟชิเมาอะไรตลอดเวลาเนาะ
แม่น
คือ
ผมมัน
ก็มันอะไรเมาอะไรตลอดไปได้
ผมมันเคยเด้สิเมาจังได๋ อ่ะ
<laughs> ไปแต่ก็งูมีพาหมอเนาะ
ประมาณอีก
จะแค่ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งหรือว่าสี่สิบนาทีเราจึงมาขาย
มาปีนบ่
มาปีนปีนก่อน
โอเคไปพี่น้องคักๆมานี่ ไอ้บาสกลไม่เห็ดกินนี่ถือว่าโอ้
ตุนเป็ดตุนเป็ด
เห็นยังกระแซบถือว่าคักด้วยนะ
มันก็บ่เท่านั้นแหละว่าเอ
อืมใช่ยังฮะ
เครื่องนัวมัน
โอ้ยมีซ่าอีก
สมุนไพร
อืม โอ้คักคักคัก
พากันหัวเลยแหละมื้อนี้
<laughs> ผู้แรกไทยหน้าผู้แรก ไทยหน้าอีกสาม
ไป ยังนะ
บ่ฮู้เมื่อใดสิได้คืนมาหาคนที่คือทอด บ่มีสิทธิ์ถอย
โอ้ยฟ้าหมอบ่มีบ่ได้กินดอก
ไปตามน้ำไหล
ต่อจ้ะ ผ่านไป
มาเบิ่งกันพี่น้องผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
เปื่อยไปเลยเอ๋
เปื่อยบ่ใช้เบิ่งมาฮะ
โอ้ขึ้นมาโอ้ เปื่อยแล้วท่าน
เปื่อยบ่วะ ว่าเครื่องในมันเนาะ เสีสีคือบ่ออก
นี่ น่ะ มึงสิซีให้เบิ่งเด้อว่าเป็นจังไดมันมันแซ่บหรือบ่แซ่บ
ซิมแต่น้ำตีซิมตอนตี
เอาก็ซีมตอนตอนมันจะได้รสชาติเนาะ
<laughs> ใช่บ่ นัวอยู่บ่
ครับ
ขาดเคินยังอีกบ่
ไข่อ่อนมั้ย
อืม คักดู อืม
ไปพันจะหมอเนาะนี่พันจะสวย
อืมพัดสวยพักพักสวย คักคักคัก เอาเข้ามาโอ้ ที่ว่าเปื่อยได้เป็ดทำนี่เนาะ
เพื่อแล้วผมที่ผม
โอ้ คักคัก
อ่าแล้วว่ามาอะไรเป็นสาวเป็นสาว
ผู้ขั้วกินกินตับ
อืม
ผู้ขั้วผู้เฮ็ดเขากินกินแนวแสบก่อนครับว่า
แม่นปะ ขนาดเขาขวางว่าเขากินซอยจูเนาะเขายัง
แม่น
กินเนื้อแสบไป
อืม ครับ
พ่อเราอิ่มแล้วจ้ะ
พอเนาะเมื่อเนาะ
เมื่อ <laughs> ไปออกมาออกมา ออกมา
พอแหละ ไปพอกันตอนตอนพัด
เสือเสือจะเล่า
อ่าพี่น้องเอ้ย
เงียบหรอกเดี๋ยวเขาจะมาเอาเมาอ่ะ
เดี๋ยวผมแห้งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวหาเกลือกินได้
<laughs>
มีนางไม่ปาด
ตุ่มนุกกระเนี่ย
บ่คอนั่น
นุกกระย่างบ้านมือเช้านี่โอ้มันตัวใหญ่โพดเฮ้ยเอาเอามาเอามา
นั่นดิ
มันเป็นหมาเลยใช่ปะ
เป็นแต่ว่าเป็นคุปี แต่ว่ามันเป็นหน่อยเป็นได้อะบ่รู้
ขั้นตอนที่ซอยพี่น้อง
เยี่ยมันง่าย
ปลา
คือเห็นตอนยังหน่อยไอ้ไอ้ดอนเอ้ยมาอ่านมันสาง
โอ้โอ้ไตมันนอนเนาะ
มันสางเงามันผัด
เออนี่
อย่ากินเด้อจะนิดหน่อยเด้อ
เออ
นี่ก็น่าเอานี่
ไปซีมซื้อเด้อ
ใจปึกใจหนา
ซีมนะ
เออนี่นี่ ครับผมเรามาหัวเด้เขาอย่างกัน
อืม
หา
หอน
หาป่า ด้วย เกือบเนี่ย
เกือบเนี่ย
เนาะ
ช่วยหาช่วย
เทเจอพอหาหาไปใส่
บ่แม่นบ่แม่นดอกบ่แม่นดอก เนาะมีหลานบาลานบ่เนี่ย
บอกตอนเขายังน้อยบ่ได้มีตอนเขายังน้อยมีแต่ก็บ่ได้ขั้นพัฒนาขนาดนี้
อืม คักคักเลย ใช้พันตัวน้ำบ่พันนะเนาะ
ไปหาตามสางหาแกะ
หางพันบ่ยากหรอกมันเปื่อยละ
ได้เลย
โอ้ถือว่าเป็ดซำนี้ถือว่าเปื่อยแล้วพี่น้องเลย เปื่อยได้คนนี้ก็บ่เป็นตะกิน
โอ้เจ๊
เอาก่อนเยอะอยู่ในบ้านเยอะ ในบ้าน
อุ้ย
อู้แสบน้อยเนาะอู้แสบ
ก็ต้องได้กินเพิ่งก็สิซื้อของรอนมึงโอ้ยหลายเถื่อได้สิ
<laughs>
โอ้
ถือว่าพอขวดนี่อิ่มแล้วชนะแม่นบ่
แม่ง มาขึ้นมาเนาะ
ไอ้เจียวไม่เจียว
ตัวอย่างที่ยังไง
จิ้มเลย
ได้
เออเป็ดกับเป็ดเฮาบ่ได้ดีเนาะ
แม่นบ่เป็ดมันนุกกระย่างบ่
เอ็มสวัสดี
เอาสวยใส่มือเฮียแล้วเฮียมือ
เบียร์เว้ย
คอยเลยฟาดมือตัวเองเลย
โอ้ย ระลับอ่ะเอ้ย
โอเคชนะ
เชื่ออยู่แต่ว่า
เออ
เที่ยงนี่เฮามาแตะเฮือนมารอน
โอ้เป็ดมันมาตัด
อืมพอดี
กินเถอะนะอย่าปากนะ
ไก่บ่
ไก่
นกกระยางเป็ดนกเป็ด
นี่เราอย่างนี้
นกเป็ดนกเป็ด
นกเป็ดเด้เคยกินมันนกเป็ด
มาต้มไก่แล้วแต่ขอไปส่องมึงนะ
<laughs>
มันมาเป็ดโอ้ยเขามาเป็ด ไม่ใช่มันเต็มบ่าว
บ่มันเป็นอันเด้ พันธุ์เป็ดพันธุ์นกเป็ด
นกเป็ดมันเป็นแนวนี้
บางคนมันเสียแล้วคนเสียคนมา คนเดินทาง เดี๋ยวสารวัตรเนาะ
โอ้ขากขากบาบด เดี๋ยวเราไปทาพี่น้อง
ตัดออกเลย
โอ้อันนี้มัน
เอาเดี๋ยวไปพอกันตอนกินหัวหน้าไป
เออพัดหน่อยนะ หุ่นบ่ได้เฮ้ย
เราตั้งพันเนี่ยนี่เคียงหมดเลย
แม่นบ่ค่อยๆได้น่าจะให้
น่าจีกเอา
อืม
เจียวเสียบนี่เสียดายมีมะขาม
เออเฮ็ดเจียวน้ำเนาะ พริกพงอยู่เนาะ
อืมเนี่ย
อืมจับจับข้าวเดียว
อู้หอมนี่บ่
คันปิ้งปิ้งเขาก็กินได้มื้อได้เถื่อเฮ็ดอะไรกับปิ้งกับ เลือดแปลง
ปีกก็เดือดแปลงเปลี่ยนเนี่ย
เปลี่ยนแนวแล้วเนาะ
เปลี่ยนเมนูเข้ามามาเปลี่ยนเมนู
อืม ไปพี่น้องเดี๋ยวละเฮ็ดเจียววันนี้
ยำแล้วนะ
ย่อขึ้นว่าเอาเอามาห้องมึง
ละลายไป ฮะ เอาจะสิถ่ายคลิป
เออกินน้ำกันนี่
กินดูหนา
กินแล้วนะ
เออกินก็กิน
กินกินมามามา
มาตี อะไรกินดูได้กินดูได้
มาเบียร์เบียร์
โอ้กว่างเลย
เอามา
มึงได้
มาไว้เนาะเอาแล้ว
ขนาดต้มโดนบ่โดนนะยังหยาบบ่หยาบ
ได้เขา
อืมแซ่บนะแซ่บอยู่อ่ะ
แซ่บเสียดายแต่มันหยาบ
อืม
หิวเขาที่น้ำมันใส่หมดจัง
น้องสาวไอ้ดาว
เขาสามมือเลย
มาที่สาวบ้าน มีน้องคนมากินข้าวน้ำเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นพรบ่ บ่แม่นพรบ่แม็กนะเดี๋ยวค่ะใจ
มา มีน้องคนมากินข้าวน้ำ
กับว่าน้องแม็กแต่ว่าบางเอมันเอาหนาจับพอ
กินข้าวเพี้ยน
เต้นบ่คลิป
โอ้ย
เต้น
ได้เว้ย
ผักอันนี้เนาะ
บ่ได้ถือ
แซ่บป่ะ
บ่ได้ถือกิน
แซ่บ
แซ่บอยู่ป่ะ
แต่เห็นบ่คลิปนึงอ่ะนะเราจะพอร้องเพลงบ่แม็กต่างคอแล้วก็เลยอยากคอพนะ
เอาไม่รู้อ่ะ
อืม อืมแซ่บเลย
ใช่ก็ไม่ดีปากอยู่
อืม
มันบีบปากเป็นยังไง
เจ็บ
ใครก็เรียกซาปวนนี่ว่า
ก็เรียกว่าต้มไก่
อืมเนี่ยคนหนัง
คักวะ
อืม
คักเบิดเลยเนาะ
สมุนไพร
ใส่สะ
อืม
แซ่บไว้เหรอ เออ
เราเมาซ่าเนาะ
มาดอนมาซะ เออเนาะ
มึงหัวบ่มึง
อย่ามาเอาเลยไม่เลยอย่ามาเอาเลย